เรามากินเมนูพิซซ่า
ไส้อั่ว
หน้าไส้อั่วกันนะคะ อย่างเดียวที่เหลืออยู่ในวันนี้ <laughs> พิซซ่าหน้าหน้าขมำ
พยายาม
นั่นแหละมันเป็นการรีวิวอาหารแบบใหม่ แหมไม่ได้กินทุกวันซะหน่อย จะตักคล่องได้ไง ไม่ได้กินมาปีกว่าแล้ว
งงว่าทำไมสลัดมันนานกว่าพิซซ่า
ไปปลูกไปเก็บผักอยู่ วันนี้แขกเยอะมาก ตั้งใจจะมากินบาร์บีคิว หมดทุกอย่างค่ะ
ซี่โครง
เหลือแต่พิซซ่า นี่ยังดีนะสั่งเร็ว ไม่งั้นมันจะเหลือแต่ข้าวกะเพรา
ข้าวไข่เจียว
แล้วฉันจะจองโรงแรม คืนละเกือบสามพันมา เพื่อจะกินบาร์บีคิว
อืม
แต่ว่ามันหมด ก็เลยกินพิซซ่า หน้าไส้อั่วแทน เรามาชิมกันนะคะ
อืม
อืม อร่อยนะไม่ต้องปรุงเลย อร่อย ได้ ชื่อโรงแรมอะไรนะพาด
โบโล
Hillsborough Hillsborough เรามาพักที่นี่นะคะ เห็นเพื่อนมาเลยมาบ้าง แล้วเขากินแบบ ซี่โครง บาร์บีคิวน่ากินมาก แต่ว่ามันหมด วันนี้แขกมาเยอะค่ะ อาจจะแบบเขามีอยู่ห้าอันมั้ง วันนี้ขายหมดเร็วมาก ก็เลยต้องสั่งพิซซ่า พิซซ่า เขาบอกว่าพิซซ่าหน้าไส้อั่วอร่อยค่ะ อันนี้พิซซ่าหน้าไส้อั่ว เดี๋ยวเราลองมาชิมกัน อืม
เอาแฮปเป็นเท่าไหร่
ปากมันแผลบเลย อร่อย ไม่ต้องปรุงเลยค่ะ รสชาติไส้อั่วอร่อยอยู่แล้ว ไม่ต้องใส่ซอสอะไรเพิ่มเลย อร่อยค่ะ มาลองเมนูสลัดกันบ้างนะคะ ไปทำน้ำสลัดมาใหม่เลยค่ะ รอพักหนึ่งเลย วิธีการกินสลัดคือเอาผักจิ้มไปในน้ำแล้วก็สลัดทิ้งนะคะ น้ำสลัดอร่อยนะเนี่ย
น้ำสลัดนี่อะไรวะงาญี่ปุ่นเหรอหรืออะไร
อืม อร่อย